ที่เป็นเส้นเลือดตีบเนี่ยโดยปกติคนกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการชานะคะ มือแขนขาอ่อนแรงนะคะ ก็คือกึ่งที่จะเป็นอัมพฤกษ์นะคะแต่ในส่วนของคุณแม่เองเนี่ยก็คือเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากรับประทาน KO ไป 3 เดือนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากที่ทานไปก็คือเหมือนกับตอนนี้ก่อนหน้าที่ทานก่อนนะคะคือจะ ผิวพรรณเนี่ยค่อนข้างคล้ำนิดนึงเพราะว่าระบบเลือดด้านในน่าจะไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็แต่ว่าหลังจากที่เราเริ่มทานไปแล้วเนี่ยคือหน้าตาผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็หน้าตาสดใสขึ้นเดิมเนี่ยเหมือนกับยังยกแขนหรือว่าขยับขาข้างแต่ละข้างเนี่ยยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็หลังจากที่เราเริ่มทานไปแล้วเนี่ยก็คือสามารถยกแขนได้สูงขึ้นแล้วก็ขยับแขนแล้วก็ขยับขาได้บางส่วน
10 กว่าปีเหมือนกันความดันไขมันปวดตามเนื้อตามตัวโรคกระดูก
คะ
มันก็ดีความดันก็ลดลงปกติ
อ๋อ
จะเหนื่อยง่าย มันไม่มีพลังเลยอ่ะมันจะงนเงนนะ
ค่ะ
รับประทาน KO ไปนี้เดือนกว่านี้ดีขึ้นความดันก็ลดลงเบาหวานก็ลดลงไขมันก็ลดลงมั่นใจครับมั่นใจผลิตภัณฑ์ KO ดีขึ้นครับแล้วไม่ได้ทานยี่ห้ออื่นทาน KO อย่างเดียวครับฝากทุกท่านที่มีอายุเยอะๆทานรับทาน KO เนี่ยจะดีเหมือนผมทานอยู่นี่ครับโรคเบาหวานก็เป็นมา10 กว่าปีแล้วครับตาก็10 กว่าปีเหมือนกันความดันไขมันปวดตามเนื้อตามตัวโรคกระดูกทาน KO เข้าไปก็รู้สึกดีขึ้นครับไม่เหนื่อยเหมือนเดิมอากาศร้อนๆอย่างนี้ไม่เวียนหัวไม่มีวูบครับขอฝากถึงคนที่อยากจะดูแลสุขภาพก็ให้ทาน KO เหมือนผมจะดีขึ้นครับผมไม่ใช่หน้าม้าครับผู้ทานจริงๆครับทานแล้วเห็นผลจริงๆครับฝากไว้อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆครับผมก็ไม่ได้เชื่อใครง่ายๆแต่ผมได้ลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วดีจริงๆครับ
ที่ความดันมันไม่ลดมันก็หัวหูมันก็หนัก
อ๋อ
จะเป็นเวียน
อ๋อเวียนนะคะคุณแม่มีอาการเวียนเนาะก็มีโรคประจำตัวก็คือความดัน
ความดันกับไขมัน
ไขมันสูงแล้วหลังจากที่ลูกชายซื้อมาให้คุณแม่ทานคะ
มันก็ดีกินทุกวัน
การเวียนอะไรดีขึ้นเลย
ก็มีมั่ง
ค่ะแต่เห็นบอกว่าความดันเป็นยังไงคะความดันหลังจากที่ทาน KO แล้ว
ความดันก็ลดลงปกติ
อ๋อเป็นปกติเลยใช่ไหมคะ
เป็นปกติเลย
โอ้สุดยอดเลย
คน มาวัดยังว่าเกือบจะหายเลย
โอ้สุดยอดเลยทาน
หายเลย ก่อนเข้านอน
อ๋อ
เดือนเย็นก่อนเข้านอน
ก่อน ค่ะก่อนนอนวันละหนึ่งครั้ง
วันละหนึ่งครั้ง 1 เม็ด
ครั้งละหนึ่งเม็ด อ๋อค่ะ
เท่านั้นแหละ
ค่ะ
ก็นอนสบายท้องไส้ไม่ปวดไม่เปิดนะ
อาค่ะค่ะสุดยอดเลย
ก็เล่าความเป็นจริงอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วมันนอนนี่มันตื่นง่ายจังเลย
อ๋อแล้วเห็นคุณแม่บอกว่าเคยเอาไปถามคุณหมอใช่ไหมคะค่ะค่ะ
ก็ถามว่าหมอ คุณหมอยาเนี่ยทานได้ไหมยาไตเนี่ยเขาว่าได้เขาก็ดูว่าได้ไม่เป็นไรกินเรื่อยไปเถอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ว่ายังไม่ได้เป็นหรอกปลอดภัยไม่ต้องรักษา
ปลอดภัยนะคะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เขาว่างั้นนะแล้วมันยังไงก็ไม่รู้
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะตัวนี้จะไม่มีผลกระทบเกี่ยวกับไตนะคะเพราะว่าเป็นสารธรรมชาติกับร่างกาย
ซื้อมาให้ยายไล่กล้องทีเดียวเพิ่มหมดมันไกลกูไปซื้อไม่ได้
อ๋อ
ถือเก็บไว้จะได้กินง่ายๆ
ค่ะ
จะกินก็ภาวนานะเจ้าของตำคูเจ้าของโรงพยาบาลกินให้ถูกให้ต้องให้หายปัดเป่าเพียบอกทุกคืน
โอ้สุดยอดเลยคุณแม่
จะกินต้องบอกจริงๆพูดด้วยความจริง
ค่ะค่ะ แล้วก็ดีจริงนะคะคุณแม่
มันก็ดี
ดีจริงๆ
ถ้าพูดถึงว่ามันกินไม่ถูกไม่ต้องมันก็ต้องเป็นโน่นเป็นนี่ท้อง่เนี่ยนะ
ใช ค่ะนะคะ
ไม่เป็น
ค่ะ
ไม่ตึงไม่ปวด
ค่ะค่ะ
ก็เฉยๆอย่างนั้น
เพราะว่าการไหลเวียนเลือดมันดีขึ้นนะคะเลือดสะอาดขึ้นเลือดก็ไปเลี้ยงหัวใจไปเลี้ยงสมอง
แล้วก็ ไปโรงพยาบาลก็แล้ววันนั้นไปทีก็เจาะด้วยเขาบอกแม่เลือดแก้วเลยเขาว่าอย่างนั้นนะ
ผลเลือด โอ้สุดยอดเลยคุณได้จ้างคุณแม่มาพูดไหมคะ
ไม่ได้จ้าง
มี <laughs> ค่ะคุณแม่อยากจะเล่าเองเลยนะคะ
ก็เล่าความเป็นจงภายในใจมีเท่าไหร่เล่าให้หมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะเพราะว่ามีผู้ชมทางบ้านถามเข้ามาเยอะนะว่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่าจ้างมาพูดหรือเปล่าขอเสียงยืนยันจากคุณแม่เลยค่ะ
ว่าไม่ได้จ้างว่าจะเป็นอะไรมาเองเขามาเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้จ้าง
ทานเองทานจริงนะคะ
ทานเองทานจริง
ทาน ค่ะค่ะคุณแม่มั่นใจใช่ไหมคะว่าดีขึ้นเพราะ K.O
มั่นใจ
โอ้โหสุดยอด
มั่นใจอย่างสุดๆขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์มายันบ้านนี่นะ
ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะคุณยาย
ขอบคุณทุกคนทุกคนนี่นะ ภาวนาให้มันหายสิเจ้าคุณ
ก่อนหน้าที่จะได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ K.O นะคะ พี่เล็กมีอาการยังไงนะคะช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
เหรอก็คือมันจะเป็นหลายอย่างไงเนาะมันมี
ค่ะ
เบาหวานความดันไขมันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ภูมิแพ้ด้วยอาการก็แบบจะเหนื่อยง่ายสมมติทานอะไรไปเยอะก็จะเหนื่อยเหนื่อยแบบ
ค่ะ อ๋ อ อืม
ไม่อยากไปไหนเลยแล้วเหมือนคนป่วยอ่ะ
ค่ะ
คนป่วยตลอดเวลานะมันป่วยข้างในอย่างเงี้ยแล้วเราแบบมันไม่มีพลังเลยอ่ะแล้วก็จะแบบว่ามันจะงนเงนนะไปไหนงนเงน
ค่ะ ค่ะ อ๋อเซ
ใช่มันจะเซแล้วคลื่นไส้
ค่ะ ค่ะ อ๋อคลื่นไส้ด้วยค่ะ
จ้ะคลื่นไส้แล้วตานี่ตาจะบวมบวมมานี่จะพอปีนะไปหาหมอหมอก็บอก
บวม อ๋อเป็นมานานแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะหมอบอกไม่รู้สาเหตุนะตรวจต้องหลายอย่างนะหมอ
อ๋อค่ะ
ก็เลยให้ยามาหยอด
ค่ะ
ใช่แต่พอมาทานนะใช่พอมาทาน
ได้ทาน KO นะคะ
KO
ค่ะ
กล่องแรกอะตาหายบวมเลย
อ๋อเยี่ยมเลยค่ะค่ะ
ตาหายบวม พอใช่พอไอหายเหนื่อยหายเหนื่อยแล้วอาการที่หายเหนื่อยอาการที่แบบไม่มีพลังหายไปเลยสดใสขึ้น
อ๋อค่ะ ค่ะ หายเลยค่ะค่ะ
แล้วก็พอทานกล่องที่สองไอ้มือชานะปกติชาขวาอยู่แล้วชาเยอะแต่ไอ้ซ้ายตามมาเป็นได้แบบเยอะเลยเริ่มเยอะ
อืม ค่ะ
ไอ้ซ้ายหายแล้วเท้าชาสองข้างก็หาย
ค่ะ โอ้สุดยอดเลยค่ะค่ะ
ไปหาหมอหมอก็เคยบอกว่าคุณเลือดหนืดนะระวังเส้นเลือดจะแตกนะเพราะเลือดมันไปเลี้ยงไม่ได้ถึงชา
ค่ะ อ๋ออันตรายมากค่ะ ค่ะค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
พอทานนี่ไปดีดีมากเลยอะแล้วร่างกายก็สดใสทำให้เราแบบอยากทำมาหากินอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะมีกำลังใจใช้ชีวิต
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่นี่
สบายขึ้นนะคะค่ะ
ใช่ใช่ ถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะอาการแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
การเหนื่อยง่ายแล้วไม่มีแรง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ จะคลื่นไส้หรือไม่มีพลังง่ายอยากให้มาทาน
ค่ะ ค่ะ
KO นี่นะ
ค่ะ
เพราะว่ามันดีจริงๆอ่ะมันได้หลายอย่างนะมันไม่ได้แยกแค่อย่างเดียวขนาดมือชาตาบวม
ค่ะ
หรือแบบเท้าชาอะไรเงี้ยนะจากมองโลกแบบไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
มันคือไม่อยากมีชีวิตอยู่อ่ะนะ
อ๋อท้อจนไม่อยากมีชีวิตอยู่เลยใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ เนี่ยพอทานเข้าไปนะ จ้าจ้าพอทานเข้าไปดีขึ้นดีเลยล่ะเราก็อยากต่อสู้ต่อไปอ่ะอยากมีพลังทำมาหากินต่อไปอ่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะมีผู้ชมทางบ้านนะคะสงสัยนะคะถามมาว่า เป็นหน้าม้าหรือเปล่าจ้างมาพูดหรือเปล่าค่ะ อยากให้พี่เล็กบอกกับผู้ชมทางบ้านน่ะค่ะ
อ๋อไม่ใช่เลยนะคะอันนี้มันคือเรื่องจริงมากเลย
ค่ะ ค่ะ
<chuckles>
ค่ะ
จริงถ้ายังไงก็ถ้าไม่เชื่อก็มาถามดูได้เพราะว่าเป็นจริง
ค่ะ
เป็นมาหลายปีแล้วอาการแบบเนี้ย
ค่ะ
แค่ทานเข้าไปแค่3 กล่องนะโอ้ดีขึ้นเลยอ่ะดีแบบดีรู้เลยหลายๆอย่างมันดีมากเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะอาทิตย์ที่ 3อยู่เลยนะคะ
ใช่ใช่ มันดีแบบเกินคาดเกินที่เราคิดน่ะ
เออเกินคาดค่ะค่ะค่ะ
อืม จริงดีจริงๆค่ะ
เคสของพี่เล็กนะคะตัวจริงเสียงจริงนะคะถ้าหากท่านผู้ชมทางบ้านมีอาการ คล้ายๆกับพี่เล็กนะคะเวียนหัว วูบหรือว่าบ้านหมุนอ่อนเพลียนะคะ อย่าปล่อยไว้ให้สายเกินแก้ค่ะสนใจผลิตภัณฑ์ KO นะคะสอบถามหรือว่าสั่งซื้อติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้กุลและพี่เล็กนะคะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ